ถ้าศิษย์เก่าเนี่ย
ครับ
เราระดมพวกนี้กลับมานะ
อืม
แล้วเราก็มาดูว่าเราจะแก้ปัญหาเขาได้ยังไง เพราะพวกนี้มันจบไปแล้วไงแต่ว่าปัญหาของเด็ก ปัจจุบันนี้ไม่เป็นไรคณะเราก็ลุยกันต่อ แล้วก็ถ้าเกิดคณะจะทำแล้วอยากให้ศิษย์เก่าช่วยอะไรเนี่ยผม
อืม ครับ
ตอนนี้มีรุ่นพี่หลายคนก็โทรมาด้วยความห่วงใยว่าเขาก็อยากให้เข้ามาช่วยเลยนะ
อืม
ขอให้บอกว่าจะให้ช่วยทำอะไรนะช่วยระดมช่วย
ครับ
จัดหรือว่าวางแผนอะไรเงี้ยก็เขาก็จะมาช่วยนะ
อ่ะ ก็คือ อันนี้ก็คือเราไปโยงที่นี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เนี่ย เราก็ ตรงนี้เราไปโยงที่นี่ ในเรื่องของ
อาชีวศึกษา ศึกษา
TQF นี่ใช่ตอนที่อาจารย์ธนะ
ใช่
ใช่ไหมตั้งนานแล้วใช่ไหม
TQF นี่คือมาตรฐานหลักสูตรทุกหลักสูตรตอนนี้ต้องผ่าน
TQF
อยู่ในมาตรฐาน TQF หมดก็คือเป็นมาตรฐาน คุณวุฒิอุดมศึกษาก็เรียกเป็นมคตอนนี้ที่ต้อง เปิดเทอมในศรีพันธ์ต้องทำมค3ก็คือแผนการสอนมันก็อยู่ในแพทเทิร์น
ไม่เคยทำเลย โอ้
แล้วก็
ผมลองทำแล้วอาจารย์มันอะไรก็ไม่รู้อาจารย์มัน
เวลาทำหลักสูตรต้องเขียนมค 1ต้องมี
ใช่
learning outcome จะเป็นยังไงจริยธรรม
นั่งทำไปวันหนึ่งไม่ได้สักวิชาเลยอาจารย์ลองดูใช่ไหม
ไม่
ผมนั่งทำแล้ว
นี่
โอ้มันอะไรก็ไม่รู้
จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบฟอร์มสำเร็จรูปอะแค่มาเติมคำในช่องว่าง
ไม่ใช่อาจารย์
มันต้องวิเคราะห์ด้วย
มันมีบางอย่างต้อง create อาจารย์
แต่ละวิชาด้วย
ต้อง create ด้วยเหรอ
ต้อง create ด้วยอย่างเช่นว่าสอนเนี่ยบางที เราต้องมองว่าเด็กมาเรียนตั้งใจไหมเขามีปฏิสัมพันธ์มีอะไรโอ้โหมันอีลุงตุงนังเราถามว่า สมองของเราเนี่ยลำพังแค่สอนวิชาการเนี่ยนะเอาให้มันได้ตามเนื้อหาที่เราตั้งใจเนี่ยมัน control ไม่ได้เลยเราจะไปดูว่ามันผมยาวผมสั้นแต่งตัวเรียบร้อยไหมนั่งเรียน
อืม อืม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 
นั่งหลับไหมใส่เสื้อเราไม่ใช่ครูควบคุมพฤติกรรมเด็กเนี่ยนะ
เข้าใจเข้าใจ อืมอืม
แต่ผมก็กลายว่าตกลงผมไม่เป็นครูนั้นดีไหมไม่ต้องสอนแล้วก็ติ๊กว่าให้มันไม่ผ่านไม่นี่นะพูดจาไม่เพราะ-1คะแนน
อืมอืม
ฝ่ายปกครอง
มีงี้
ฝ่ายปกครอง
อ๋อไปทำกิจกรรมอื่นที่มันเกินกว่าเวลาที่มี
อืม
จริงจริง
อยู่ในนั้น
อืม
เพราะแค่นั่งวางแผนเพราะปกติ syllabus แล้วก็ทำอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ใช่
syllabus เนี่ยก็เป็นตัว control ที่ว่าเราจะสอนอะไรอยู่แล้ว
ใช่
ลำพังแค่ตัวนี้เราก็ต้องวางแผนว่าจะสอนอะไร
อืม
อืม
แต่อันนี้มันหนักยิ่งกว่านั้นน่ะ มันวางแผนเรื่อง environment ด้วย
ครับ
นะ
คือเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยแนวโน้มก็คือ กลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มนี้ที่กำลังเข้าสู่สถาบันเนี่ย ก็คือแนวโน้มก็คือการจัดการศึกษาอุดมศึกษา ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นต้อง ใช้ นะครับ คือไม่ต้องไปอ้างของกคละ เหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มของตรงนี้เนี่ยก็จะหลุดพ้นออกไปเลย นะครับเพราะนั้นในกลุ่ม19สถาบันเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือหลุดไปจากกค นะครับเพราะว่าจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษาอันที่สองเนี่ยเขาก็จะมี TQ ตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งหลักสูตรเขาก็จะดีไซน์เองไม่ต้องขึ้นอยู่กับสก นะครับเพราะนั้นแนวนี้แนวโน้มตรงนี้ก็จะถูกตัดขาดถ้าเป็นสถาบัน นะครับถ้าเป็นสถาบัน ตรงนี้ก็จะถูกตัดลิงก์นี้ออกนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ผมคิดอยู่ก็คือ ตรงนี้ก็คงยังเดินหน้าของโยธาเพื่อเอาข้อเท็จจริงตรงนี้ออกมาให้ได้ นะครับเพื่อที่จะไปสร้างโมดูลแล้วก็ให้แต่ละภาคให้มันเหมือนกัน
อืม
อันนี้ยังคงอยู่นะครับอันนี้ยังอันที่หนึ่งเนี่ยยังคงดำเนินการอยู่ เพื่อจะให้รู้ว่าจริงๆไอ้ความต้องการที่คุยกันเนี่ย อะไรมันต้องได้กคต้องเท่านั้นเท่านี้จริงๆมันคืออะไร
อืม
นะครับปรากฏว่ามันลงรายละเอียดถึงการเขียน คำอธิบายรายวิชาเนี่ยนะ อย่างละเอียดเลยนะต้องมาแก้ตั้งหลายรอบนะ ศัพท์บางศัพท์เราก็ไม่เหมือนเขาฝึกสอนของเราฝึกสอนของเขานี่ไม่ได้ใช้คำว่าฝึกสอน
อืม ไม่ใช่คนละอย่างกัน
เนี่ยมันใช้คนละอย่างเพราะนั้นพูดง่ายๆก็คือ ผมก็บอกว่าตกลงโยธาคุณจะไปสอนป.4 ใช่ไหม
อืม
วิศวกรรมโยธาเนี่ย
ไม่ใช่อยู่แล้ว
ไม่ใช่อยู่แล้วแต่เราก็พูดไม่ได้บอกว่าคุณอยากได้ของเขาก็ลดลงมาทำ
อืม
นี่คือ
โอเค
ข้ออยากได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดมันไม่ได้เนี่ยนะครับตอนนี้เราก็คงจะหาทางที่บอกว่า ถ้าเรามีเพียงแค่ปริญญาตรี4 ปีเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ให้ดีการที่จะทำ4กับ5เพราะว่าตอนนี้ถ้าทำ5เนี่ยหลายคนหลายแห่งก็ยังเริ่มมีปัญหา
อืมใช่
เพราะมันต้องหลายมันต้องนานแล้วมันไม่ใช่มาตรฐานนะ
อืม
แล้วถ้าคำถามว่าถ้าเรียน5 ปีแล้วจะเรียนโทเรียนอีกกี่ปีปีเดียวเหรอ
อืม อืม
ไม่ได้ก็ต้อง 2 ปี
ไม่ได้ ห้านี่ไม่เอาอยู่แล้ว
ใช่ไหมเพราะนั้นก็เลยเราก็บอกว่าโอเคถ้างั้นถ้าเราคง4เนี่ยเราก็ต้องทำให้เขามีโอกาสได้ จำนวนสาระให้มากที่สุดถึงแม้จะไม่ครบเพราะมันเครดิตมันไม่ได้
เครดิต
เพราะมันมีเพียงแค่148ใช่ไหมปริญญาตรี
คราวนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์สมมติว่าทำอย่างนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเราเป็นไปได้ไหมที่ว่า
ครับ
เด็กปริญญาตรีสมมติว่าอย่างไฟฟ้าก็ดีอ่ะอาจจะแยกกันว่า
ครับ
ใครสนใจ คือถ้าแนวทางเขาชัดเจนเขาอยากเป็นครูเงี้ยก็เดินนี่
เรียนเพิ่มได้เรียนเพิ่มได้
เดินตรงนี้เลย
ใช่ไหมแต่ถ้าใครไม่อยากเป็นครูจะทางนี้ก็จบกันไปตรงนั้น
เรียนเพิ่มได้ ก็ คือในหลักสูตรของไฟฟ้าก็คือเรียนไป148 แต่ให้เป็นลงวิชาครูเพิ่ม
อืม อืมอืม
ถ้าต้องการจริงๆแล้วจะเก็บเครดิตไว้อย่างไรไม่ต้อง record อะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าเอาไว้สำหรับไปขอกค
หรืออาจจะเป็นวิชาเลือกตอนปีสุดท้ายเนี่ยให้เลือก channel เร็วใครไปทางไหน ใช่ไหมถ้าไปอุตสาหกรรมก็ จะเรียนหนักเทคนิคก็ว่าไป
ก็นี้ก็คือที่โยธาเรา183เนี่ย เจตนาจะทำอย่างนั้น
อ่า
เด็กโยธาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปเป็น ต้องการกวมากกว่า
อืม
แต่ทีนี้บางคนถ้าเป็นข้าราชการ ผมเลยถามแล้วถ้าเกิดเขาต้องการกคอย่างเดียวเนี่ยมันจะได้ไหมมันก็ได้แต่เขาก็จะไม่ได้กวนะเพราะเขาต้องเลิกเรียนวิชากว
อืม อืม
แล้วไปเติมเต็ม แต่ตอนนี้บังเอิญช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกวเนี่ยเขาโชคดีนะครับ เราหลักสูตรกลับมาปรับใหม่กวเนี่ยเขาลด ออกไปวิชาบังคับออกไป6เครดิต
อืม
อ๋อลดไปเยอะ
นะครับ ก็เลยเอามาเพิ่มไอ้ตรงนี้เข้าไป แต่ก็ฉิวเฉียด ฉิวเฉียดนะครับเราไปทำ3เครดิตนะเพื่อให้ได้50เครดิตกรรมการเขาก็ติงว่าทำไมต้อง3บางวิชาใน2ก็พอ แต่ถ้า2เนี่ย มันก็ทำได้ใช่ไหมครับ2ถ้ามันทำได้มันคือจำนวนเครดิตมันจะได้ลดลงเขาก็มองถึงว่าเด็กจะได้ไม่ต้องลงเครดิต ถึงแต่183หมายว่าวิชาครู เนี่ยแต่ว่าถ้าเราบังคับด้วยหน่วยกิตเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องมีวิชาเพิ่มขึ้นใช่ไหม
อืม
วิชาดูไม่
อืม
เพิ่มขึ้นนะครับเพราะนั้นก็เห็นว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่า
ครับ
ก็คือเอาตัวนี้ถ้ามันมีเนี่ยชัดเจนก็ประกาศออกไปแล้วใครอยากจะได้ก็
ก็ว่าไป
นี่คือ option ของเขา
อ่า
นะครับเราต้องทำประชาสัมพันธ์ให้ชัดเจนนะครับอันที่สองก็คือ ไอ้ ตรงนี้เราก็คงจะต้อง นะครับเดินหน้าต่อเพื่อให้โอกาสอีกแบบหนึ่ง สำหรับคนที่บอกว่าผมยังไงผมก็ยังไม่ไปสอนครับแต่ผมขอได้โทก่อน นะครับก็ต้องเรียนตรงนี้แล้วก็ฝึกสอนนะครับฝึกสอนนะครับจะช่วงไหนช่วงซัมเมอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ให้ได้ก็คือได้ทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒินะครับผมมองเห็นว่าจริงๆแล้วได้ทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิเนี่ยมันดูเหมือนจะ
ให้ได้กค
สร้าง คุณภาพของครูเป็นการอัปเกรด ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ซึ่งตรงนั้นก็คืออีกประเด็นหนึ่งนะครับ แล้วอันที่สามก็คือสถานการณ์เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยมันก็เริ่มคุยกันต่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ครูอาเซียนจะเป็นยังไง
อืมแต่มันต้องมองไป
มันก็มองไปอีก step
ในส่วนด้วย
ทีนี้เดี๋ยวฉันมาถามเองทีนี้อย่างตัวนู้นสมมติว่าคือถ้าเรามองว่าศิษย์เก่าที่จบไปแล้วนะเป็นไปได้ไหมถ้าเขามาต่อเงี้ยแล้วมันได้ไหมกค
ก็คือถ้าเกิดเราถ้าเรารู้ตรงนี้แน่ชัดใช่ไหม
มันจะดู
อ่าถ้าชัดเจนดังนั้นเราก็สามารถปรับหลักสูตรปริญญาโทให้สอดคล้องนี้ได้
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับคือ ต้องเข้าใจหนึ่งนะครับว่าสมมติปริญญาตรีต้องการ50นะครับ ถ้าไปเรียนโทเนี่ย ไม่ใช่50ต้องหารด้วย 1.5 นะครับหรือดู
อืม
factor ก่อนถ้าไปอยู่ในปริญญาเอกตัวนี้ก็ต้องหารเพิ่มขึ้นหมายว่า
อืม
จำนวนเครดิตในระดับที่สูงขึ้นสำหรับการได้กคนะมันจะลดลง
อืม
อืมอืม
ไม่ใช่จำนวนเครดิตเท่าเดิมอันนี้เฉพาะปริญญาตรีนะ
อืมอืม
มันก็ลดลงไป
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่ อันนั้นก็เป็นไปได้ว่าถ้าเขาเก็บหนึ่งเขาจะมาเก็บแบบเดิมเอาปริญญาตรีมาเก็บ
ก็ว่าไป
ก็ว่ากันไปตามนี้ อันไหนที่ยังขาดหรือว่าที่เป็นปริญญาตรีที่เรียนอยู่แล้วตอนจบเนี่ย มันใช่อะไรบ้าง นะครับก็ต้องรู้ให้
คณะก็เปิดเสริมให้
เปิดเสริมให้
เปิดเสริมให้เป็นภาควิชา
เปิดเสริมให้แต่ว่า ใช่แต่เราจะ
เรา
เฉพาะ
ใช่เรียนเย็นเรียนเสาร์อาทิตย์หรือก็แล้วแต่
หลักสูตรเฉพาะอืม
ถ้างั้นเราผมว่าเราจัดเสวนานี้ วัน
ใช่
คืนสู่เหย้าเลยไหม ช่วงกลางวัน
โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ เชิญศิษย์เก่ามาฟังใช่ไหมเรื่องเกี่ยวกับหลักสูตรพวกนี้ฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ก็ดีนะหาดิ
นะมันจะได้
เข้าใจ
เคลียร์กันแล้วก็
ลองซาวเสียงดูก่อนมีใครอยากมาป่ะลองซาวเสียงดู
อ่า ได้ได้ได้ ดีไหมอาจารย์นะ
อาจารย์สะดวกไหมท่าน
ก็น่าก็เดี๋ยว
วันเพราะก่อน
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
วันงานมันวันที่
อ๋อ
สอง
มันจะได้เคลียร์
2 กุมภาพันธ์วันอาทิตย์
วันเสาร์อะครับวันเสาร์ 2 กุมภา
วันเสาร์ ที่สอง
ก็ทำแบบเก่าสมัยก่อนคือ
งานคืนสู่เหย้า
ที่มีงานก่อน
ไป
กลางวันมีสัมมนา
ล็อบไม่ไปล็อบบี้พวกทางผอกับหรือว่าผู้ช่วยอะไรเงี้ย
อืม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 
ว่าสามารถเป็นวันที่มาเหมือนกับเบิกจ่ายอะไรได้อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
มานั่งฟังมาอะไร
โอ้ ยเอาเป็นหลักการเนี่ย
อ๋ออ๋อ ก็ดีราชการเขาจะ
แล้วก็มา ก็ได้ประโยชน์
ได้
เป็น
ไปด้วย
สะดวกเบิกก็เดินทางได้แล้วก็เลี้ยงศิษย์เก่าด้วย
งานเก่าด้วย อืมได้เลย
ทุกคนจะได้เคลียร์ทุกคนจะได้เคลียร์ติด
งั้นเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยเรื่องหัวข้อเลยดีไหมเราทำ
เหมือนกับที่เราเคยทำเออ
เออ
หนังสือ ทำจากคณะก็ได้มั้งอาจารย์
เราไปซาวเสียงดู สมาคมศิษย์เก่าไปซาวเสียงดู
เพราะฉะนั้นแนวโน้มก็คือตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ ก็จะเริ่มเป็น independent จากพวกนี้มากขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในอนาคตเขาเนี่ยเขาก็จะไต่ขึ้นเหมือนกับ ในเยอรมันนี่Fachhochschule เนี่ยเราไม่มีแล้วนะ จาก Bologna Process เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะ adapt เข้าอยู่ในกลุ่มยูโร
แต่ครูอาชีวะเนี่ยจะไม่ได้เป็นอยู่ในวิชาชีพที่สามารถเคลื่อนย้ายอิสระใน10ประเทศอาเซียนใช่ไหม
ผมว่าครูอาชีพครูนี่
ยังไม่ใช่ใช่ไหม
ครูนี่ยังได้อยู่นะครูนี่น่าจะได้ครูวิศวกรอะไรต่างๆได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย
อ๋อครูได้ด้วยใช่ไหมครอบคลุมด้วย จริงๆ ถ้าเราไปดูตรงเกณฑ์ถึงปี58เนี่ยถ้าสมมติว่าเกณฑ์มันครอบคลุมเนี่ยบางทีเรา
อืม
ลัดขั้นตอนเลยก็ได้ เหมือนกับที่บางคนก็เสนอบอกว่าไอ้กวเนี่ยให้ไปดู APEC Engineer ดีๆว่าถ้าสภาวิศวกรไม่ทำเนี่ย
อ่ะ
เราหาทาง
โอ้ย เอเปกนี่มันทำเอเปกนี่มันทำมาตั้งแต่
วิ่งไปทำก่อน
เกือบจะ10 ปีแล้วใน WTO ในที่ประชุมแกะนะครับรอบอุรุกวัย
ครับ อืม
ตอนนั้นเราทำเอเปกเรียบร้อยนะผมเคยบอก
อืม
สื่อพัฒนาว่าลองไปสอบเอเปกให้ดูหน่อยสิ
อืม
อืมอืม
ใช่ก็เคยให้ผมไปอบรมแต่ก่อนนี้
เพราะว่าตอนนี้มันมีทั้งเอเปก
ว่า
ครับครับ
Engineer แล้วก็มีอาเซียน Engineer
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันมีทั้งสองอันแต่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีใครได้เอเปกเลยนะ
ครับ
อือหือ
ใช่ไหมไม่ได้ได้เอเปกเอเปกนี่มันขึ้นไปถึงโน่นใช่ไหมทางเกาหลีอเมริกา
ได้ ทั้งภาษาทั้งอะไรหลายอย่างอาจารย์
แต่เมืองไทยเขามอบให้สภาวิศวกรเป็นคนจัดการหรือเปล่าหรือไม่ฮะ
ทุกในกระบวนการเนี่ยในของเอเปก ของอาเซียนเนี่ยก็บอกว่าควรจะหมายความว่า
ให้สภาวิชาชีพเป็นคนจัดการ
ควรจะให้ องค์กรวิชาชีพของประเทศนั้นเนี่ย ให้รับการรับรอง นะครับซึ่งนะครับในหลักสูตรที่เขาเรียนมาใช่ไหมครับ
อืม
แต่สมมตินะครับผมคิดอีกอันหนึ่งก็คือสมมติผมจบมาเนี่ยผมมีสมมติมีดีกรีวิศวกรรมของเยอรมันผม ไม่ต้องผ่านที่นี่ก็ได้
อืมใช่ใช่
ผมอาจจะไปที่มาเลเซียแล้วบอกว่าเนี่ยรับเลยใช่ไหมเนี่ย
เออเราไปเซ็น MOU กับเขา
วิศวกร ถ้าเขารับนะผมก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยวผมสอบเอเปกที่โน่นเลย
อืม
ผมก็อาจจะได้มาไม่ต้องมาผ่านที่นี่
อื
ครับครับก็
ม
ช่องทางนี้ไม่เปิดแล้วก็ไปใช้ช่องทางอื่นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นทาง engineer เนี่ยก็ยังเป็นปัญหาเพราะว่าตอนนี้มันเงียบหมดเลย
อืมอืมครับ
เปิดดูในเว็บไซต์ตามอะไรต่างๆเป็นภาษาไทยไม่ได้พูดถึงการเตรียมความพร้อมของ
อืม
วิศวกรไทยที่จะเข้าสู่เอเปกหรืออาเซียนจะแข่งขันเพราะนั้นเราไปปิดกั้นอะไรก็ไม่ได้
อืม
อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นแนวโน้มถ้าตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยเป็นเอกเทศขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ ปัญหาดังกล่าวนี้ถูกแก้ไขโดยอัตโนมัติ
อืมครับ
อืม
แต่เราก็ยังไม่ได้ถือว่ามันแก้ไขโดยอัตโนมัติเพราะว่าในส่วนของภาควิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาเนี่ย เขามีตลาดลงมาข้างล่างเขาสอนลงในระดับชั้นมัธยมเขาก็สอนคอม
มาถึงข้างล่าง แต่ครุศาสตร์คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครุศาสตร์คอมพิวเตอร์จำเป็นเนี่ย
ครับครับใช่
ใช่ใช่
อันนี้ครุศาสตร์คอมพิวเตอร์จำเป็น
ซึ่งอันนั้นเขารู้ครับเขารู้ซึ่งเรา
ไฟฟ้าเครื่องกลไม่จำเป็นนะเป็นข้างบน
ก็ติดตามเรื่องนี้อยู่
อืมครับ
คอมพิวเตอร์
แต่ตอนนี้นะฮะระบบการศึกษาทางด้านพื้นฐานเนี่ย
มันทำให้เด็กได้
อืม
อย่างลูกผมเนี่ยรู้เลยนะครับ
อืม
เรียนในระบบเนี่ย
อืม
เพื่อให้ได้วุฒิการศึกษา
อ่า
แต่ไปต่อแถวเพื่อจะเรียนของ ตึกอุเนี่ยสารพัดครูเนี่ยกลับเป็นเรื่องใหญ่มากกว่า
ใช่ไหม
เวลาหัวข้อเขาคุยกันเนี่ย
อืม
เออเนี่ย เออไปจ้างคนเป็นยืนเฝ้าคิวหรือยังอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
เป็นเรื่องใหญ่กว่า
ผมลูกผมไป
ตอนนี้มันไม่ใช่พรสวรรค์แล้วมันพรแสวงนะต้องไป